ไกลๆหน่อย มันไปไกลๆกล้องมันอยู่ไกล
แป๊บหนึ่ง หล่อเลี่ยงเลี่ยงโอเค
มันไม่เห็นข้างล่าง เอาแขนข้างนู้นสิ มันจะได้ไปไกลๆ
มันไม่ไปมันปลาเขาไม่ไปเห็นไหม
เดี๋ยวมันก็ไป เห็นไหม อาหารตรงไหนมันก็ไปหมดอะ นั่น นั่น มีเหรอเขาจะไม่ไปนะ คนให้อาหารก็ดื้อด้าน นี่กล้องไปไม่ถึงไง เยอะเลย นั่นน่ะ สวายเผือกเยอะเลย สวยโคม
บังไม่มีไม่เห็นตัว
เนี่ยตะเพียนตัวอ้วนแบบเท่านี้อะท้องอ้วนมากอะกินอะไรนักหนาไม่รู้ นั่นน่ะพ่อดูดิ อันนั้นมันปลาอะไรอ้วนๆแล้ว
ปลาตะเพียน
ข้างล่างเป็นเรื่องเหลืองปลาคังหรือเปล่า
อืม
ปลาคังอะท้องเป็นมีมีแถบสีส้มด้วยอะ ปลาแม่น้ำอะปลาคัง สีสวยนะ มันไม่ได้สีดำนะ สวายออก สีสะอาดเพราะน้ำสะอาดอะเนาะ
ใช่
บางที่ตัวดำมันสนิทเกินไป
พอยัง
เนี่ยปลาตะเพียนนะคะ ตัวอ้วนๆเลย อากาศสุดยอดเลยค่ะ ดูหลังคา ทำจาก เหมือนกระเบื้องโบราณหรือไม้แป้นเกล็ดทางเหนือเรียกแป้นเกล็ดนะคะ ตรงชายคาโคมไฟ จะติด สุ่มคล้ายๆสุ่มนะคะ ทั่วบริเวณเลย โอ้ย บรรยากาศเนาะดูเสียงนกร้อง ไม่ยอมพลัดพรากจากกัน จะชาติไหนไหน ไม่ยอมห่างไกลกัน ดวงจิตผูกพัน รักมันเอาไว้เพียงเธอ สวยมาก เธอ แม้เราห่างกันแสนไกล ดวงใจ ฉันไม่แลเลี้ยว รักเธอมั่นใจจริงเชียว รักเธอ รักเดียวนิรันดร์ ร้องนี่ไม่ได้ถูกจังหวะ <laughs> ไปถูกที่หลังคานะคะ คิดถึงบ้านสมัยโบราณเลย อันนี้เป็นไม้จริงๆนะคะ โอ่งจริงๆ โต๊ะอะไรก็เป็นไม้ ทั้งนั้นเลยพี่น้อง ไม่ใช่ปูนนะคะ ไม้นี่ก็ไม้เลย ไม้เป็นแผ่น สำหรับนั่งพักผ่อน หรือกินอาหารหรือยังไงเราก็ไม่ทราบนะคะ อันนี้เป็น เป็นฝาบ้านแต่เป็นเป็นประตูเปิดออกได้รับลมเนาะ นี่มองออกไป ก็จะเห็นวัดอยู่ฝั่งนู้น นี่ค่ะอาณาจักรของน้องปลาทั้งหลายอะ น้ำเยอะมากๆเลย อืม เหมือนย้อนกลับมาสู่อดีต เมื่อก่อนแก้วคงต้องอยู่ที่นี่แน่ๆเลย เป็นคนโบราณชอบ ถึงได้ชอบอะไรที่เป็นโบราณโบราณแบบนี้ เห็นแล้วก็อดไม่ได้ป่ะพ่อป่ะ เดี๋ยวเราจะเดินย้อนกลับไปองค์พระแล้วขึ้นรถ ไปต่อนะคะ ทางเดินนี่ค่ะน้อง มโนว่าตัวเองเคยอยู่ใน ภพ ภพนั้นชาตินั้นดูไม้ ไม้เก่า สวยเนาะ นี่เลยประตูก็ของเก่าจริงๆด้วย นี่คือหน้าต่าง อันนี้คือห้องน้ำหญิงนะคะ ห้องน้ำสวยสะอาดมากๆเลยค่ะ ช่วยกันรักษาความสะอาดด้วย เหมือนประหนึ่งบ้านของตัวเองเนาะ ห้องน้ำสะอาดมากคุณป้าดูแลอยู่ โอ้ย ค่ะ คุณป้าดูแลอยู่ตลอดเวลา เอาละ อันนี้น่าจะเป็นต้นไทรค่ะ มีแต่เม็ดเลยพี่น้อง ไม่มีใบเลย ต้นไทรใช่ไหม ใช่ ใบร่วง เหลือแต่เม็ด ดูเลย เลยค่ะ เม็ดเขาเป็นอย่างนี้ ว้าว นี่ก็ต้องเป็นอาหารของนกเลย
แต่นกก็มากิน
ตอนนี้ไม่มี ไม่มีใบเลยอะ ไทรไร้ใบค่ะ เสียงนกกระเหว่าร้องแบบ